ได้จักปี
เออสอง
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออก็เฮ็ดปีละสองปีเฮ็ดปีกมันก็
มาพบพ้อกับสองสาวสก๊อย
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
วันนี้มาเบิ่งครูจอยกับบ๊อบบี้คั่วไก่
เฮ็ดกินยามมื้อเช้าตัวนี้ก็
เดี๋ยวสิอันน่ะ
เฮ็ดกิน
คั่วไก่ไว้ให้ปีใหม่
คั่วไก่แบบปีใหม่เนาะเพิ่นสิปิ้งขาย
ปิ้งบ่ได้ดอกปิ้งมื้อละสามสี่ไม้นี่แหละบ่ได้มันได้ขาย หลายอย่างไป
ปิ้งกินเองนำขายประกาศก็กินเองซื้อกันเอง
แบบกับไข่เฮาเฮ็ดกับไข่ก็เฮาบ่เฮ็ดเด้เฮาบ่ได้ซื้อ
แม่น เนาะ
คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็ได้ซื้อคือเก่า
แม่นเราก็เลยซื้อเขาเจ้าคือกันเนาะ
ก็ไข่ไข่ก็บ่เฮ็ดบ่ได้เอามาเฮ็ด
ก็ถือว่าได้เฮ็ดกินเองขายนำ
เดี๋ยวจอยจะเฮ็ดจังไรเด้
ก็แลเงามันนี่เด้คันสิได้ก็แลเงามันนี่เอ้า ก็แลฮอดเงามันออกมา
อิหยังอะ
แม่เขาเทื่อได้จังได๋
แม่อันนี้เฮ็ด
ก็เอาซับปีกซับเงา
เฮ็ดจอย เฮ็ดจอยหนึ่งพัก
ซับเอิบมันได้บ่นั่นล่ะมันก็ยากนะ ขายมันขายละสิบแม่นบ่
โอ้ยใช่ละสิบเลย
หนึ่งพักกินกับป่นปลา
อืมไปตลาดก็ปีใหม่มึงสาได้ปลาดุกปลานิ่มาป่น คันมีแต่เนื้อก็บ่ได้แซ่บเด้คันปิ้งปิ้งแต่เนื้อแล้วก็บ่แซ่บ
เขาว่าสิอันนี้อยู่แต่ว่าปีใหม่บ่ให้เขาเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นคือบ่ปิ้ง หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแด่เนาะแด่
เฮาก็ซับตอนเนาะตอนนั้น
ไอ้เมียมาแต่จังหัน
ใช้อีบ่ไปสิพาลูกไปห้องหมอ
บ่ทันไปเข้าทาง โอ้ยไปแป๊บเดียว ไปเลย
มีบ่สิบพัน
นี่ไอ้ตกปลาลูก
บ่ เช้า
ซ่าเอาแล้วนี่ปิ้งซ่าเอา
เออป่น
อุ้ยมาอัด
ปิ้งซ่าหาปิ้งใหญ่แฮงกับปิ้งซ่าหา
แม่งบอกแม่งบ้านอีตอม
ป่นเปล่าหนึ่งพัก
ใช้เป็นซะ
นี่แหละคันว่าคันปิ้งเบิดนี้ให้ปิ้งซ่าหา
ก็เลยยังไม่ไป
เอามาตั้งหากก็เป็นหยังอันนี้
ปลาพอง
เอามาตั้งหากก็เป็นซะ
สดปลาขนาด
เดี๋ยวจอยซะ
เออ
ขายปลาบ่
อันนี้เดี๋ยวเฮ็ดต่างหากก็ได้บ่เพราะว่าเด็กเอ้ยดูแล้วก็
แล้วไปบ่มาวัน
แล้วก็แยกเอ้ยดูค่ะแล้วว่ามันปิ้งใหญ่โพดแล้วก็แยกเอ้ยดูค่ะแล้วว่าปิ้งสิบพันเออแล้วว่ามันก็ง่าย
ปียังมันเละมันอยากเน่ามันอยากเลียว
เดี๋ยวจอยเอาซ้ำหน่อยมาเบิ่งหา
เดี๋ยวเขาไปให้
มันสินอนมื้อแดงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เออเบิ่งคือข้าวคั่วนี่นะ เอ้ยจ่อยมากเลย เฮ็ดบ่ได้ประมาณสามสี่ปิ้งสี่ห้าปิ้งกำลังดีนะ เผื่อขายบ่ขายเนี่ยเผื่อกินเองแน่
อืม เบิดแต่น้ำมันหอยก็ลืมมื้อเช้านี่ก็ดิ
เบิดแล้ว
ตายเบิดคัก
ใส่เกลือแต่เกลือไอ้กับไอ้ รสดี
พักเดียวนี่นะ
เออกับซอสอันนั้นก็ก็ได้ บี้เอือบก็เห็นก็ใส่ซอสแต่ซอสอันนี้แหละ
มีน้ำน้อยใส่นิดนึงมันก็เหลือง
โอ้ค่ะมันหอมมันสีเหลืองเนาะ
เฮ็ดให้มันเหลือง ว่ามันมักบ้านนี้มันอยากจืด แม่กินกับข้าวมันแบบมันจืดนะบ้านเราต้องเฮ็ดนัวๆเด็กน้อยกินกับข้าวเหนียว
เนาะพอกินกับข้าวเหนียวดิ
เฮ็ดนัวๆไว้นัวๆเด้อค่ะ หอมเลยเห็นไหม
อืมหอมนะ หอมเครื่องเครื่องปรุง
แต่ว่ามีหาผัก
ไปปิ้งนี่แห้งสิหอมเนาะ
หาผักหอมปลอมใส่แห้งแซ่บ
อืม
หาผักซี่ สามเกลือนะกูไปเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ เขาว่าใส่สามเกลือกูไปยังสามเกลือบ่ฮู้เนาะ
เออ
เฮาเฮาบ่เคยบ้านเฮาก็มีแต่ปรุงธรรมดาสามเกลือบัดนี้ก็เลยอันนั้นเขาบอก
เราบ่เคยเราบ่เคย ฮู้เนาะบัดนี้
สามเกลือมันหยังก็คือผักเทียมแม่นบ่ล่ะหากผักซี่แล้วก็ พริกไทย
เออพริกไทยนะ
คือเขาบ่อยากเว้าหลายอย่างเขาเอิ้นสามเกลือนะ
เออตามเคย เป็นชื่อด้วยเนาะเป็นสัญลักษณ์ของมันนะเด้อ
อืมเขาสิว่าสามเกลอแต่กูก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาว่าฮู้ได้ยินอยู่ว่าเขาว่าสามเกลอสามเกลอเราบ่เข้าใจว่าสามเกลอมันคืออิหยัง
คือคืออิหยังเนาะ
แต่เครื่องปรุงนี่แหละเครื่องหอมเครื่องเทศ
โอเคเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง
เรียบร้อยหมักไว้แล้วก็ให้เขาไปปิ้งเองเนาะให้เขาไปเหน็บเอง
อ่ะแม่นเดี๋ยวเขาจะไปหนีบเอง เดี๋ยวเจอก็สิมาป่นปลาเนาะ
ใจเดียวนะมา
แล้วได้ มันน่ะเนาะ
ปลาดุกพัน
ปลาดุก
มาบัดเฮากินหยังก็แซ่บเนาะก็
แม่ กินหยังก็แซ่บอยู่บ้านป้า เริ่มรู้สึกว่านักโตนักตนเด้อข้อย
สิบส่งสูตรบ่ได้นะ ของตัวอาม่ายันขาดอยู่บัดนี้
มันกินหลายคนมันกินแซ่บแบบมีหยังก็กินแซ่บไปเบิด
แม่น แซ่บเบิดเพราะมันได้คนเนี่ยกินหยังก็แซ่บ
เวลาเวลามาว่านะสาวสก๊อยหาเหมือนมาสูบพุงดบเลย
มึงมาแล้วก็อ้วนไปไปมันก็แบบโลด
แล้วก็แวบโดดเลย อยู่พุ่นเฮาบ่มีหมู่กินแน่ ก็จักสิหาอิหยังกินแบบเป็นคนแบบบ่มักเฮ็ดกินเฮ็ดกินบ่เป็นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเป็นแต่บางอย่างค่ะพอได้อยู่แต่ว่าพอเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็
เป็นแต่ทอดไข่
บ่ค่อยกิน <laughs> ก็เลยพอไม่ได้ไปกรุงเทพ ซื้อกินเฮามันบ่ได้แซ่บเดะพ่อแม่พี่น้องเออ
มันบ่แซ่บบ่แซ่บเท่าเราเฮ็ดเอง
มันบ่ได้แซ่บคือเฮาเฮ็ดเองเฮาซื้อเขาอะเฮาก็กินไปจั่งซั้นแหละกินพอได้อยู่ได้ บัดมาบ้านเฮ็ดเองหยังเองกินแซ่บ
เอาหอมมา
ผักหอมอันนี้เนาะไปจอยหั่นไว้เรียบร้อย
กินเพื่ออยู่เนาะ
แม่นอยู่พุ่นหั่นกูหั่นบ่บ่กินย้อนกูอยากจ่อยบอบ
ก้อยเนี่ยควรกินได้หลาย
อืมก้อยได้ควรกิน
นี่ก็เริ่มอ้วนแล้วนะหนักขึ้นหนักขึ้นเด้อ
เอ้ยมึงแหละ
ไปยังเขา
รู้สึกได้แล้วว่าเฮาหนักโตเพราะเฮาเคยพร้อมนะเฮาพร้อมแล้วพอมันน้ำหนักมันขึ้นวาบวาบเนาะบ๊อบรู้สึกว่าหนักแล้ว
บัดนี้เฮาก็คนหุ่นบ่ใหญ่แน่คนหุ่นน้อยคันอ้วนมันก็บ่คือ
แม่นค่ะอ้วนมันก็เฮ็ดโอเป้เด้อได้ ตันเป็นตันเด้อเด้อคือโอ่งเด้อนะคันเฮาอ้วน
ถ้าเราอีกว่ามันมันอันนั้น มันเป็นเมนูอ่อนมันบ่มันบ่ร่วมหูกิน
อุ้ย บ่ได้บอกว่าข่อยนี่ข่อยนี่ได้เนาะเก็บ
อืมเขาว่าเป็นเมนูอ่อนบ่เขาว่ากูนี่เคยเป็น
เป็นแม่นอ่อนให้กินเก่งบ่กิน
เป็นลูกอ่อนหันกินเก่งกว่าคือผ้าอีก
เออ
กินเก่งก่อน
มันสิร่วมมันสิอยากเบิด
อยากเลยเนาะ
บ่ท้องเฮามันบ่เลยให้มันอยากทุกอย่างอยากไปเบิด
กินแค่หนึ่งออกกำลัง
ใครควบคุมอะไรการกินนี่อ้วนแห้งให้บ่ค่อย
สิคือกันกับตอนถือผ้าก็กินเก่งเนาะบางคนก็เนาะ
กินเก่งมันนี่ออกมาแห้งแบบ ออกลูกแล้วให้กินเก่งกว่าถือผ้า
ว้าว
คอยนี้ให้มาค่อยอ้วนค่ะ
มาถือผ้าเดี๋ยวออกลูกแห้งเก่งกว่าอีกเนาะ
แม่นออกลูกเฮาสิร่วมไปเบิดเฮาอยากไปเบิด มันจะมาอ้วนควบคุมอะไร
เป็นตาแซ่บ มีแต่มีแต่หลอกเนาะบ๊อบ บ๊อบบี้เก็บยอดกฐิน มีอยู่ต้นเดียวมีแต่หลอก
มันประเดี๋ยวก็ได้
เอาไม่หนึ่ง
อย่าเฮ็ดคือยังว่าป่นกบหมู่น่ะเนาะ จะสิได้
เป็นหยัง
กบสองโตสามโตเป็นไงอีบี้ใส่น้ำในปลาแดกเข้มเข้ม มันมันเข้มในน้ำมันได้มันก็เข้มเข้าเนื้อกบได้เฮาต้มเฮิงๆค่ะต้มเคี่ยวเข้าเคี่ยวเข้า
ต้มเฮิงหลาย
ต้มเฮิงหลายมันน้ำมันเข้มบัดนี้มันเคี่ยวเข้า เฮ็ดจะได้ก็บ่จาง ใส่น้ำจางลงหน่อยนึง
ลืมไปนอกเถอะบ้าง ไปนอกกระแบงกันนี่
โอเค เรียบร้อยค่ะพี่น้อง
ชื่อญี่ปุ่นหันอยากกินคือของบ้านเฮาก็บ่คือเนาะ
บ่คือ
อันเฮ็ดเองแค่แน่
อันเฮ็ดเองแค่แน่
คืออยู่หักก็ยังบ่คือของบ้านเฮา
เดี๋ยวไปเบิ่งลวกผัก
ตัวนึงพักไปไผเบิ่งบ่ อือ
พอสิกแล้วนี่
ว่าตัวนี้สะแซ่บ
เราสิไปส่งเขาปีใหม่เนาะ อยู่บนไต่
ไปอยู่พุ่นล่ะ
เราก็จะไปกินน้ำกันเลยบัดนี้
ไปพ่อไปกินข้าว
ไปไป
กินน้ำก่อน
น่ะมีมัน
มีมี
คนลงไปมันไข่ให้คน
โอ๊ยมันขายด่ะไปอาบกี่เขา เอาไปทางนี้บ่
ไปทางนี้
ไปทางนี้
ย่างกี่ด่าคุณ
เด้อข่อยไปก่อนเด้อ ไปนิ้วปลาไป เออสิซอยแม่ถือ น้องไข่ได้อละอย่าหยอกน้องแห้งเด้อน้องไข่อยู่ ด้านปีใหม่ของขายหลายเฮงมื้อนี้
ตัวนี้เป็นตัวนี้มันเป็นดอกว่าได้จังได
หลายอย่าง
มันหลอกเองมัน
บ่
มีถั่วดินต้มน้ำบัดนี้ เมียต้มถั่วดินไว้มื้อเช้านี่
มันตัวนี้เป็นกาแฟมันเป็นแบบบุญศีลเนาะ
โอ้ยเห็นหน้าบ้านบ่มี
เออมัน ไปพี่น้อง
เอาตั้งดิ สบายดีพี่น้อง กินข้าวเนาะ อยู่สวีเดนกับนี่อยู่ว่าจะปนป่า
นี่เหรอ
เฮ็ดเอาเองเนาะ
อืม
ปกติเขากินอาหารแบบอะไรวะ
นั่นฝรั่งบ่
ขนมปังบ่
อาหารลาวอาหารไทยเฮานี่แหละ
แต่ว่าคนเขาคนประเทศเขาเจ้านะ
นั่นแหล้ว ก็สั่ง พวกแกงพวก ผัดนี่แหละ
มาเด้อขอให้พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เอาเพื่อน
เป็นจ้ะ ว่ามึงอยากเจ็บกูบัง
ฮะ
กับมึงอยากจาง
พอดี คอยครับ
มันบ่เผ็ด
คอยเฮ็ดเข้มแต่เขาบ่ได้มักเข้มได้หรอ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันอีแม่กินแล้วบ่มาสิกินมาแต่บ้าน
ซื้อเอาวะนี่
อืม
แม่งอันหนึ่งแม่งสั่งหน่อย
มึงฟัง
เศร้าพัน
หายากได้นี่
แต่ก่อนเขาไปเนี่ยนะกูเนาะนี่มันมี
เจ้าพันนี่
บ้านเฮาศูนย์พันไปได้
มันอยู่เพื่ออีกนะหนึ่งค่าท่าน
เก้าพันป้าเก้าพัน
สี่สิบกว่าบาทเนาะพี่
สี่สิบบาทพ่อแม่พี่น้องนี่
นี่บ่สิครัวของเก่า
มันหายากเนาะ
แพงเลย
หาอาก่อน บ่สบายพ่อแม่พี่น้อง บ่ค่อยอยาก
นี่เว้ย ตัวหนึ่งขาย ยังไงว่าแบบไหนเนี่ย
ก็ลูกทำบ่
เนี่ยค่ะ
สามสามแบ่งเนาะ
ตามแบ่ง
ตัวหนึ่งตัวใหญ่ อืมน้ำเท่าแล้ว
คันย่ามย่ามใดสะอ่าเฮ็ดออกย่ามใดสะ
จะต่างประเทศอะไรเนี่ย
เดือนใดวะ อีกสามเดือนนี่ก็ออกแล้ว
ย่ามนี้มันเป็นย่ามหนาวบ่
เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วเนี่ย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ในระหว่าง สิบสอง สิบสามองศา
อ่อนนะ
อ้อหอดแล้ว
ร้อนแล้ว
ฮอดร้อยสิบสองสิบสาม
ขันขันน้ำจะสิทำไรติดลม
เขาก็เบิ่งเห็นเขาเบิ่งคลิปเขาบ้านเขาเขาว่าสิบเอ็ดสิบสองเขาเขาห่อนกับแบบเขาเขาดีใจเนาะ
หอดเนาะ แม่ก็ดีใจหอด
บ้านเฮาอยู่ สองสิบสาม
บ้านเขาข้าวซองกับเขามันดอด
อย่าบัตรอย่าบัตรที่สองเอาซาซองถึงจะเย็นละ
อืมข้าวซองมันดอดมันเย็นฮะ
ไปเปิดแอร์เขายังเปิดสักเจ็ด สิบสององศาสิบ่เปิดฮีตเตอร์เว้ยวะ
สิบสององศานี่ก็ส่ำจั่งซี้แหล้วนี่ย่างนี่เหงื่อแตกเลยแหล้ว
อืม
คือจั่งตะเว็นเขามันอยู่ไกลกว่าเราหั้นนะ
มันอยู่ยังไก่
เออ
ไกล
ตะเว็นมันขึ้นจั่งซี้คือจั่งมันอยู่ใกล้ ถ้าเราจั่งซี้มันบ่อยู่ไกลจั่งซี้เดะ กว่ามันสิร้อน อากาศมันดีแถวสวีเดน นอร์เวย์
น้ำมือลูก งามมือ
บ่ได้กินโดนเลยได้แซ่บแล้ว ไม่ต่าง
ว่ากินน้ำมันประมาณนี้บ้านมันจะมาตะตากัน
โอ้ยแต่ก่อนเนาะไปแย่เองเนาะเกลือสิได้
เนาะ
เดี๋ยวนี้บ่มีพอดีอ่ะ
บ่มีให้แย่เนาะมันดับเนาะ
บ่มีให้แย่เดี๋ยวนี้
บ่มี บ่แม่นยามมันบ่ยามนี่
ก็ยามนี้แหล้วมันบ่มี
ตะกี้อยู่แถวกกคูนแถวหัวหน้าก็มี
ต้นคูนยังบ่มีนะเนาะปกติสิมีในต้นคูนต้นเกลือต้นอิหยังก็ว่าต้นแก่
ต้นแก่
ต้นคูนหั้นมีอะ
มันต้นคูนน่ะมันมีบ่หลายบ่มีไว้ข้างนอก
มันบ่มีแม่มเขาน้อย
สมัยก่อนต้นแก่ก็ยังเต็ม
ธรรมศาสตร์มันเปลี่ยนไปเนาะ
อืม
แล้วพากันนะ
ตาอ่อนสิลูกตาอ่อน น้องนี่แหละ
แล้วมีไหม
อดมากินข้าวอ่อนอดมันบ่ม่วนมันอัน กินยา
ถ้าสก้อยขอตัวกินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเด้อ
ยัง พ่อแม่พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเนาะ สาวสก้อยก็สิพาเอื้อย ไปทำสวยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ไปกับพี่นุ่นพี่นุ่นสิออกไปนอกเนาะออกไปเฮือนเราแต่เขาไปกับเอื้อยจอยสองคน จอดซาไปอีกแล้ว
นี่ทางลงแกงทางลงบ้านแกงโพ ทางไปฮอดบ้านแกงโพ
นี่เขาอยู่บ้านหน้าในเนาะ
เออบ้านนาใน
ว้า
บ้านแม่น้ำคิง
บ่บ่ได้มาโลนแต่แต่ผมเคยมาเทื่อนึงมาบุญ มาเด่นไฮโล
มา
เด่นตาเดียวกับจ้อยไปข้าเจ้าโดนสองคัดตาเดียวเขาเศร้าเลยเรียนสบาย
เคยมาแต่บุญทรงเฮือแต่อยู่บ้านแต่พุทธพุ่นน่ะแต่เทื่อเดียว
มาโลนแห้งเนาะ
อืม
เราก็มาแต่พูด
เขาก็เกี่ยวเขาเดี๋ยวแถวนี้สะโพกรอดไม่ได้ปั่นเขาบ้านเขาเขาเกี่ยวเขาหรอก
มาสมัยบุญสุขกันโซนเลยเนาะ
โอ้แสดงครัวเขาใหญ่ไหมตะกี้ครัวยัง
โอ้เขามีครัวนี่
อ่ะก็ครัวเขาครัวดีกว่านะคามอีกตะกี้ครัวเขาอยู่ท่าเบื้องนั้นนี่ท่าก็คามมันนี่เขาใหญ่มาเบื้องนี้ปีนี้
เออ เออ ผมบ่เคยมาแต่คือตอนที่เขามีครัวก็บ่เคยมา
มาก็อีปีแต่ผลน่ะแต่อีปีไทยครัวเขามันดีมันแน่นเด้
เออ
แต่ก็บ่เป็นตาย้านคือครัวบ้านเฮา
เออ แล้วก็บ่ได้สูงบ่ได้ชันเนาะ
อ่ามันบ่สูงบ้านเขามันน้ำบ่เลิกมาเด้
เออข้าก็มีครัวเขา
ครัวแน่นบ้านครัวบ้านเฮาโหเขามีไม้ คือไม้เขามันก็เลื้อยบ่มันขึ้นมาเทิงที่ไม้นั่นเขาสร้าง
โอ้ครัวเขาแน่นเลยเนา ดีบ่ยากแล้วเนี่ยนี่
ขัวแหนนขัวบ่ยานน่ะก็บ่เป็นตาย้านไหมข้างๆเขาก็มีแบบหยังขนาดข้างๆกันข้างมัน
เออมีอันนี้กันค่ะ
แน่นอีก แน่นแล้วก็กว้าง
ว่าบ้านเฮาหันที่ไปที่มาบ่ยานรั่วลง
ยันรู้รั่วลงเนาะ
เออแน่ อ้าวทางนี้ของบ้านเขาเพิ่น
มันกว้างอีกบ้านนี้
ว่า
บ้านที่เขามาเล่นของเรือ
อันนี้ก็ของมาเลยเนาะรถไปเรียนไปเที่ยวเนาะค่ะ เที่ยวแล้ว
ครัวมันแน่นดี มันคือบ้านเฮาหันโยกเยกโยกเยกจักพันล่ะ
สิบพัน
อ่ะ สำคัญค่าครัวบ้านเฮากับบ้านเพิ่นก็สำคัญ
ผักหวานเนาะ เออ
แต่ว่าครัวบ้านเพิ่นมันสิแน่นอีหลีพี่น้องเอ้ยงามพร้อมเนาะ
งามพอดีพอ
แน่นแล้วก็บ่สูงนี่บ่สูงของบ้านเฮา บ้านเฮามันน้ำเลิกมันเฮ็ดยาก
แม่บัตรเขาเจ้าคนเฮ็ดงานอยู่หรอเนาะ
บ้านเฮามันเลิกเด้บ้านหันทางลุ่มมันก็เป็นแกงอันนี้ทางลุ่มมันก็เป็นแกง
อืมเป็นแก เนาะทางใดบัดนี้เฮา
ไปทางนี้ไปทางนี้ มาพี่น้องไปตามหาร้านเสริมสวยจะสิพอพอ จักเจ้าของร้านเสริมสวยสิอยู่หรือบ่อยู่ ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิได้เฮ็ดผมหรือบ่
บ่ได้มาจักเทื่อเฮ้ยเนาะจนบ่
มาจากเฮ็ดผม สองปีแล้วได้บ่ได้มานี่ หมู่เขาก็หลายคนอยู่ได้อยู่บ้านนี่ บ้านแกงโพนี่มีหมู่หลายคนอยู่
ว่าเจอจะว่าเจอหมู่ได้เนาะเจอหมู่ได้เนาะ
เถื่อหมู่มาแต่ไทยเนาะ
แต่
แต่ว่าลูกค้าคือหลายแต่
ลูกค้าคิวยาวเอาดีเดียวเบิ่งลูกค้าป๊าด
เข้ามาช่วยได้
หรือว่าจังได๋เราก็ถามเพิ่นว่า อันนี้ว่าเพิ่น
คิวยาวบ่เนาะ
เออคิวยาว
อันนี้คือ ป้ายหันหันเสริมสวยเพิ่น นางสีเสริมสวยแต่ว่าเข้ามาจักโมงนะนี่
จักโมงได้เด้
จักโมงบ่โมงบ่
พอดีสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเป๊ะ
เอ็ดโมง
จังได๋หาจังได๋หาวัดนี่
สิได้เฮ็ดแล้วคือลายคิวค่ะ
<laughs>
ตอนเราก่อนยังจะคน
เอเออถามแล้วกันก็ได้ ที่เพิ่นก็มาร์กไว้เนาะมาร์กไว้มาร์กไว้แล้ว
เออแล้วก็สิเฮ็ดแบบผู้หนึงมักแล้วแล้วก็เฮ็ดผู้หนึงผู้หนึงมักแล้วก็ต่อผู้หนึงอืม
เออ แล้วก็ล้างเนาะแล้วก็ล้างต่อต่อเด้อ
แต่ว่า หาแล้วนี่ปีใหม่ก็ว่า พาอันประแมงมาให้
จะ อ๋อจะมาจักเทื่อแล้วนี่
สามเทื่อนะ
เออ
แต่ข่อยมาเฮ็ดถึงสองเทื่อ
สาวสก๋อยบ่เคยมาเนาะ นี่ก็เพิ่งเคยมาคือกันบ้านนี้
ครั้งแรกว่ามัน
ครั้งแรกมาฮอดแต่ครัวหั้นแหละข้อยมาเบิ่งซองเทื่อแต่พู้นแต่ทันได้มีครัวเลย แต่แต่หลายปีก่อน
ปีกมาปีวันเทื่อนึงปีปีเทื่อนึงแล้วก็พาพาอีมาอีก แล้วก็พระโอก็มาเฮ็ดอยู่นี่ต่อ
อ๋อแสดงว่า
แล้วก็มีแต่หานเราเนี่ยกับหานอีกหานหนึงอยู่พุ่น แซ่
แสดงว่าลูกค้าเราหลายเนาะ
อืม ตอนเราอยู่แซ่เขาเคยน้ำเราเนี่ยเราอยากมาจากแซ่มาอยู่นี่
อ๋อแล้วย้ายมาจากแช่อ๋อ
แต่มันก็มีคนเฮ็ดที่คนอยู่
โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปถามเบิ่งกันเนาะว่าคิวยาวบ่
ถามมึงว่า
สิจั่งใดเนาะ
ยากบ่ได้เฮ็ดบ่เฮิงบ่เนาะ
โอเคพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าสิบ่ได้เฮ็ดเนาะเอื้อยจอยได้เฮ็ดแต่ว่ารอประมาณสามนาที รอเขาเจ้ารอคิวเนาะตอนนี้ก็ลงน้ำยาได้
คิดว่าคนบ่หลายปกติคนสิหลาย
คนบ่หลายนะ เขาจะลงน้ำยาไว้
ประมาณจักสามคนสี่คน
สามสี่คนก็แล้วแหละ รอแป๊บหนึ่งเนาะ ประมาณสามชั่วโมงก็แล้ว สาวสก๋อยก็นั่งรออย่างนี้นะ ร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้อง อากาศนะ
แดด
แดดเลยดิเอาดิฝนสิตกก็จะ สักกะเฮือนเขาจะมีแต่หลังใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวสก๋อยก็เพิ่งมาครั้งแรก มาฮอดแต่แต่ ครัวหั้นแหละแต่ว่าแต่ก่อนแต่กี้เขาบ่ทันได้มีครัวเนาะ สาวสก๋อยมาช่วงเหือแต่โดนเลย มานี่เขาเฮ็ดครัวครัวเขาเจ้าดีแรง
ปีมากก็ปีมัน
ซื้อกาแฟกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้ง่วงแรงรอเอื้อยจอย นี่ค่ะมาขายน้ำพอดีเนาะ
ต้องได้ขายกินเค้กกันนะ
โอ้ถ้าเอากาแฟใส่หมกหาเท่าไหร่ฮะเอื้อย
ก็สิพันคือกันใช่ปะ
อ๋อสิพันคืออ๋อ นึกว่าแบบว่าพิเศษ
ยานว่าบ่อยากใส่บ่
อ๋อ ค่ะ
ข้อยก็ใส่ให้กันเด้อ
อันนี้ลงน้ำยาที่สองวะนี่
เขามากินกาแฟเด้อ เออ
ไก่แล้วลงน้ำยานี้เลยก็ น่าสิได้
บ่มักกินน้ำซุมื้อเด้แต่ว่าอยากนอน
ข้อยก็บ่มากินกาแฟดอกแต่ว่า
คือกัน
ข้อยง่วง
ขอเอาก่อนก็ได้เด้อ
เอ้ยค่ะเอากัน ตัวนี้สามสิบนาทีกันวะ
จัก ขายดียามนี้มันร้อน
เนาะยำหอนี่ขายดี
ก็พอได้ขาย
ไปหม้องเขาเกี่ยวข้าวนั่นสิขายดี
เขาโทษน้ำเนี่ยค่ะหนทางมัน
อืมเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำกาแฟละสองสิบบาท <laughs>
ผมบ่
เขาบ่ฮู้ดอกเขาบ่มักกินกาแฟเขาบ่เคยกินเขาบ่ฮู้ว่า
มันเป็นแนวใด
แม่น
บ่ฮู้รสชาติว่า
อืม
แซ่บแนวใด
นอนซื่อก็ได้ฟังแต่มันง่วงนอน
นุ่น
อืม หวาน
ชานม
เฮ็ดหยังแหน่บาดนี้คันสิสั่งแหน่เนาะ
ตอนนี้ก็แดดดอยแล้วนะพี่น้อง
เรียบร้อยจักชั่วโมง ได้เพื่อก็พี่สี่ชั่วโมงเพื่อเฮามา
จักชั่วโมง เนาะเพื่อเฮามาเฮารอเนาะ
อืม
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงสามชั่วโมงน้อยๆอ่าเฮามาสิบสองสิบเอ็ดโมงครึ่ง
สามชั่วโมงตอนนี้สองโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่ง เพราะว่าเฮารอเราก็ประมาณสามนาทีเนาะ
อืม
เราก็ได้เฮ็ดจ้ะฮะ เออจะตัดตรงเลย
อืม
อ๋อ
ต้อง
เท่าไรนะ
คนคนสิสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดอ๋อ
เนาะใครก็อยู่เฮาเฮ็ดอยู่ไทย
เออพอยืดมันก็คือได้เนาะ
แม่นแล้วว่าคันเฮ็ดมันก็สิคือหลายกว่าเก่า
เออมันก็บ่ โอเคพ่อแม่พี่น้องเราก็สิได้เมื่อยันฝนตกห่ำ
อืม
เป็นคือจั่งสิเงาๆฝาห้อง
มันสิเงาทั้งเฮามาหั้นนะ
อ่ะ ไป
ขากลับ บรรยากาศดีตอนกลับมันคึมคึม
บ่แดดเนาะเงาเออฝนสิตกเฮาเฮา
อืม คึมคึมสักหน่อย ว่าตอนนี้มาหาตะดงเนาะดงพร้อมกันเลย
เด้อ ลงกันเด้อ
เอาล่ะ ไป ขี่มันก็บ่เป็นตาย้าน นี่หัวงาม
แต่เขาจอดเรือเขาเป็นคนเนาะ
ไม่เขาเรือเป็นละ บ้านเขาจะต่อใหม่เนาะ
ครับพ่อบ่แดด
เพื่อน หานทางพระนาบักรอนบ่ฮะเนาะ
อ๋อ
แม่น
มาพี่แค่นี้เนาะ
หน้าอีผาผวยบ่นั่น
อ๋อ
หน้าอยู่ผาผวย
คิดว่าหน้าเขาจะอยู่ภาคนั่นแหละ แต่อยู่ภาคนี้เนาะ
มันขามหวยซื่อ
หอดบาดแล้วพี่น้องสาวสก้อยขับรถ เอารถไปเก็บเนาะเอารถไปไว้ ก็เลยสิย่างมาเอาของกับเอื่อย ยามแดงๆฮอดแล้วดิพ่อพี่น้องมื้อนี้ฝนสิตกบ่จักบ่แดงนี่ ฮอดเหือแตกเหือแตน ผู้ควายเป็นตาย้านแฮงอะดิ มึงอย่านี่ขี่รถจนสิบ่กล้าลงขัว ต่างจากขัวเขาเจ้า ขัวเขาเจ้าดีๆมันน้ำมันเลิกได้เนาะทางบ้านสาวสก้อย เพราะมันเฮ็ดอันนี้บ่ได้บ่แน่นมันก็เพไว้ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหม้องมันแตกเมื่อกี้สาวสก้อยขี่รถลงมา เกือบบ่กล้าตกใจเฮ้ย สาวสก้อยว่า เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ไม้หักไม้แตกบ่ได้ นี่ นี่มองนี้ยังบ่เท่าไหร่นี่มองนี่ไม้มันดุดมันแตกเบิด นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ สาวสก้อยยาน โอ้ยานนี่ ตกใจเบิดขี่ลงมา ขี่ลงมาสิเนาะ ตกใจเว้ย มา มาที่น้ำแข็ง
อืมเลยก็
มึงเนี่ยเขาขี่รถลงมามึงอย่าเลย ตกใจเอาซะ
อืมมันที่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถมันสิตกค่ะมองนี่แหละตกแล้วหัว
เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้มันยังไม่ทันเท่าไรเป็นคนเที่ยวไรเนี่ย ตอนขึ้นนะมาขี่ลงมา
รถขี่แห้งพัทยา
นี่นี่นี่พอรอรถมันสิตกมองนี่เลยนี่นี่
ตกใจวะ นี่เด้นี่แหละ
มันรุดแต่นี่โอ้ยเขาคือว่าสอนว่ะ
แม่ก็หมอบใหม่กันเลย
พอขี่มาลงมาแล้วจนว่าหัวตกใจจะสิบกล้าขี่ลง
พอพอดีว่าใครอยู่ในยืมใครอยู่นี่
ขึ้นขวา ไง
เด้อพี่น้องเขา
เป็นดงอันไข่
ลงค่ะบ่ไหนลงคิดคิดบ่พอด้วย
ไปแบกเอาอันนี้ เอาละเอาเอาเอาจับลงให้แน่
จับแน่
มันมันระวังคอคอมันเนี่ยหาเรื่อยค่ะ
ตามทางตากแดดอ่ะ
เดือยน้อยวะนี่
เดี๋ยวมาแปลง
เอามาแปลง
อ่าแล้วเจ้านี่ติดดิน ติดบ่ได้บ่
นี่
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ยังมาได้ท้องสุดมันตายพอดี
ได้น้ำจิ้มลูกชิ้นมาป่ะคะ
บ่ได้บอก
ไม่สั่งค่ะ
หิวข้าวเด้
กาแฟป่ะคะ
กาแฟมา
กาแฟ
คือกาแฟ
กินกาแฟจนบ่หิวข้าว
มันหอนเลยกินกาแฟ
แต่ปลาทองหันหิว
บ่ได้ซื้อเขา
ปลาเขาไม่อยาก
ถึงนี่ดิ
เฮ็ดได้ป่ะ จักแสน
เดาไหมเดาให้เดา
เออดาวไหม
สี่แสน
สอง
เออ สองเท่าไหร่
สองแสนห้า สองแสนแปด
เกือบถึง
สองแสนเก้า
เป็นเจ็ด
สองแสนเจ็ด
ผมจะเอาอะไรเนาะ
ผมน้อยหนึ่ง
ผมได้ประมาณสี่แสนเนาะ
เนี่ย
ผ่านได้
เอซี่
อืม
อยู่ในเด้หาเงินติดยาอีกแล้ว
กินตำหงบ่กินบ่กินกินมาตำหง
บ่บ่
บ่อยากอ่ะเป็นบ่อยากเนาะ
โอ้ยน้องขอดู
เป็นไม่เมื่อยเฮือนเมื่อยในท้องกินกาแฟ
พี่ยังกินไก่เป็นนั่งกินนี่
มาสิออกมาหน้าแล้วนี่คือสิเมื่อยก่อน
โอ้ย บ่ได้ทำนะ
และสิเขาสิออกไปกินสมกับหม่วง
ตอนนี้นะ
ห่วงเลย
บื้อดอกค่ะอยากอยากกินอยู่นะอยากได้ฟิว
พาไปของพ่อที่มืออื่น
ตัวอยู่ไปใส่
มืออื่นมือไม่ก็จะไป
เอา มีคนฝากหันให้เขาไปกับจบแล้วจ้อย
ไป กินยา
ห่อนก็ห่อน
ตีสาเฮาก็อยากไปเพอเฮาหันอยากไปเอาบรรยากาศซื้อๆอยากไปกินสม
มือนาก็ที่มือนี้มันเมื่อย มืออื่นก็
มาบื้อกันเนาะซะ
เนี่ยคำลังบุแดงก็
ไปกับอื่นเฮาสิไปนั่งกินสมอยู่เที่ยง
อันนี้อันนี้ใครบอกขายบน
ที่จริงกับมะม่วงก็บ่อึดดอกเพิ่นเป็นพี่น้องเอ้ยคันเฮาอยากกินอยู่เพื่อน
ที่สอง
มะม่วงอยู่สวนก็บ่อึดถู
อ๋อนึกว่านึกว่าแต่ซัก
แต่ว่าซาสก็อยากอยากไปกินอยู่หน้าอยากได้บรรยากาศซื่อๆไปนั่งเย็นดมเย็นๆเนาะก็อยากให้ยาคาบแดงน้ำ
เนี่ยคำบุแดงเนาะ ไปบ่
ไปหาแย่ไข่แดงไปหาเอาแย่เอาแมวเป็งเออ
มืออื่นไปบ่ อันจะเป็นยาวแม่เป่งปฏิดงขยันจะบ่ไว้
เออ
เออเอาแม่เป็ง
ไปเนาะเหมือนสุดท้ายแล้วก็เด่นสงกรานต์เลยแล้วบัดนี้
ไปตินดงมาด้วยไปถ่าย
ไปเขาเขากันเลยเนาะ
ไปตินดงซื้อของไปกินต้องไปแต่เด้อ
อืมซื้อหนามไปน้ำ แม่ซื้อหนามไปน้ำซื้อเขาไปน้ำ
ซื้อไปนะขโมยยำสองอัน
อืม ท่าเนี่ยแม่มันแม่
โอ้หอนเหือดแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ท่าเนี่ยแม่ในเป็กมัน
โอเคพ่อแม่พี่น้อง พาคุณจอยไปทำสวยทำผมเนาะ เรียบร้อยเกือบว่าได้อันนี้ยันคิวยาวคนบักไล่ไหม
ตอนมาเปิดบ้านแล้วนะ
หอดเถื่อนเดี๋ยวเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่พ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ตาดาไปก่อนบ๊ายบาย
เปิดทั้งนั้นบ่เปิดให้หยังกูใส่ได้ทั้งนั้นนี่สิเปิดได้
เปิดแล้ว
เอาแล้วกล่อง